สวัสดีครับอาจารย์ดาวครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะฮะมาทำคลิปร่วมกับอาจารย์ดาวนะครับ โดยผลตอบรับนะฮะที่ผมได้ลงคลิปกับอาจารย์ดาวเนี่ย2คลิป ก็มี ญาติธรรมก็ให้ความสนใจนะครับ วันนี้ก็เลย นะฮะมีโอกาส ได้มาร่วมทำคลิปกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะสอบถามอาจารย์นะครับ ว่าทำไมเนี่ยคนเราถึงต้องมีการปฏิบัติธรรมนะฮะแล้วปฏิบัติธรรมมันจะดียังไงทำไมไม่เราไม่พวกเราเนี่ยทำไมไม่ใช้ชีวิตแบบคนแบบทางโลก ที่ว่าเขาจะกินจะเที่ยวอะไรเขาก็มีความสุขกันเนี่ยครับ ทำไมพวกเราถึงต้องแยกมาปฏิบัติ ทำไมไม่ทำให้เหมือนชีวิตเหมือนคนอื่นก็มีความสุขดีอย่างเงี้ย อาจารย์มีเหตุความเห็นตรงนี้ยังไงที่เราต้องปฏิบัติตรงเนี้ย
ก็ถ้าเป็น คนอื่นอาจารย์ก็ไม่รู้นะแต่สำหรับอาจารย์คือมันเห็นทุกข์ไง มันเห็นทุกข์แล้วมันก็คือ มันอยากจะดิ้น หนี ทุกข์อยากจะออกจากทุกข์ แล้วก็เริ่มสนใจพระพุทธศาสนา เริ่มอยากรู้ว่า พระพุทธเจ้าท่าน ทำยังไงถึง ท่านถึง ออกจากทุกข์ได้ เราก็ เริ่มที่จะสนใจธรรมะเริ่มที่จะศึกษาด้วยที่เราไปเห็นทุกข์เห็นว่ามันทุกข์แสนสาหัส แล้วมันก็มีความรู้สึกว่า เราไม่อยากกลับมาเกิด ตอนแรกเลยมันเริ่มต้นจากการที่เราทุกข์มากและเราไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ เราอยากจะฆ่าตัวตาย เราก็คุ้นคิดแล้วก็จมอยู่ในทุกข์เนี่ยหลายปีจนกระทั่งเราเริ่มที่จะหาทางออก พอเริ่มที่จะหาทางออกเราก็เริ่มสนใจธรรมะก็เริ่มมาศึกษาธรรมะอย่างจริงจังธรรมะแบบในแนวพ้นทุกข์ ส่วนมากคนที่จะมาสนใจธรรมะถึงทางด้านเนี้ยทางด้านการพ้นทุกข์เนี่ย ทุกคนก็คงประสบปัญหามาคล้ายๆกับอาจารย์นี่แหละ ถึงได้มาสนใจธรรมะ
อยากให้อาจารย์เล่าประวัตินะฮะว่าการปฏิบัติแต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยจนจิตใจมันรู้สึกว่ามันไม่เข้าใจเรื่องทุกข์แล้วไม่ทุกข์แล้วเนี่ย อาจารย์เริ่มต้นยังไงแล้วก็ ปฏิบัติยังไงครับอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
พอเราเริ่มสนใจเรื่องการออกจากทุกข์แล้วก็ เริ่มต้นจากการทำสมาธิก่อน เพราะเราคิดว่า ภาพที่เราเคยเห็นเป็นภาพแรกๆคือพระพุทธเจ้าท่านอยู่ท่าสมาธิ แล้วก็พระพุทธรูป ที่เราเห็นทั่วประเทศ ทุกหนทุกแห่งก็จะส่วนมากจะเป็นท่าสมาธิ เราก็เข้าใจว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าคือต้องทำสมาธิเท่านั้น แล้วเราก็เลยคิดว่า จะต้องท่าสมาธิเท่านั้นถึงจะบรรลุธรรมได้เราก็เลย มุ่งเน้นไปที่การ นั่งสมาธิ นั่งแบบเอาเป็นเอาตายเพราะว่า ด้วยที่ภาพที่เรามองเห็นว่า พระพุทธเจ้าท่านทำท่าสมาธินะเราก็ต้องทำท่าสมาธิเท่านั้นด้วยตอนนั้นมันมีความเข้าใจอย่างนี้เราก็มุ่งเน้นที่จะทำสมาธิอย่างเดียว
ครับ
เพื่อที่จะ สักวันหนึ่งมันอาจจะ แวบแล้วก็บรรลุธรรม
บรรลุธรรมไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เราคิดอย่างนั้นในขณะนั้นเราคิดอย่างนั้นแล้วเราก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำสมาธิอย่างเดียว <coughs> เวลาที่ เราว่างจากงานเราก็จะเอาเวลาไปทุ่มเทกับสมาธิ ทั้งหมดแล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่เราว่างจากงานหรือที่เราหยุดงานเราก็จะเอาไปทุ่มเทกับสมาธิ จากที่เราเคยห่วงทำงานบ้านดูแลลูกอะไรเราก็จะ พยายามที่จะรีบทำงานบ้าน เร่งทำงานบ้านให้เสร็จเพื่อที่จะเอาเวลาไปทำสมาธิ เพราะเราคิดว่าเราจะต้องปฏิบัตินั่งสมาธิเท่านั้นเราถึงจะบรรลุธรรมได้ก็ทุ่มเทไปกับสมาธิเนี่ย คืออาจารย์จะทำงาน แล้วก็เวลาว่างจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากทำสมาธิอย่างเดียว จริงๆไม่อยากจะทำงานด้วยซ้ำถ้ามันมีจะกินถ้ามันมีอันจะกินคือไม่ทำงานเลยเพราะว่า
ครับ
เราต้องเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับสมาธิเพราะเราคิดว่ามันจะต้องท่านั้นเท่านั้นมันถึงจะบรรลุธรรมมันจะต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวมันถึงจะบรรลุธรรมได้ตอนนั้นความเข้าใจเรายังไม่มีเราก็ฝึกไปแบบนั้นหลายปี สมาธิเนี่ยพอนั่งนั่งไปนานๆเข้าอ่ะ มันจะเริ่มใหม่ๆเลยที่เราเริ่มนั่งอ่ะเราจะได้รับทุกขเวทนามากเพราะว่าเราไม่เคยนั่งขัดสมาธินานๆแล้วพอเราไปนั่งแล้วก็จะปวดปวดเยอะ แล้วก็เราเคยไปฟังครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าปวดแล้วให้ไป บอกว่าปวดหนอปวดหนอยิ่งพอบอกว่าปวดหนอก็ยิ่งแบบว่าขาแทบจะขาดเป็นท่อนๆเลย เราก็พยายามทนนั่งทนนั่งฝืนมาจนแบบ มันได้ ในระดับนึงคือมันสะสมมาหลายปี มันได้ในระดับนึงแล้วมันก็เริ่มได้ความสงบพอมันสงบได้แล้วมันก็ กายก็เริ่มสงบใจเราก็เริ่มสงบ พอมันเริ่มสงบมันเริ่ม มีพัฒนาการ เห็น อะไรต่ออะไรหลายๆอย่างเห็น แสงเห็นสีได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆอ่ะจนบางทีเราก็หลงมันว่า มันเป็นจริงเราเป็นผู้วิเศษอะไรพวกเนี้ย แม้แต่บางทีอ่ะเราอ่ะ ตั้งใจนั่งมากๆนะขมักเขม้นมากๆเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรไม่เห็นอะไรไม่สงบด้วย แต่ถ้าเรานั่งแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยอยู่ๆมันก็รวมพรึบเดียวมันก็สงบได้ มันก็มี สภาวะอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะให้เราเรียนรู้อีกมากหนทางนี้มันไม่ได้ง่าย มันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างให้เราได้สัมผัสให้เราได้รู้อ่ะ ถ้าคนที่ลอง นั่งนานๆคนที่ได้ฝึกนานๆเขาจะรู้ว่า มันมีอะไร ยิบย่อยเยอะแยะมากมายแล้วก็ได้ความสงบแค่ตอนที่เรารวมพลึบเนี่ยเราได้ความสงบก็จริงแต่เวลาที่เรา เลิกนั่งแล้วเนี่ย ความโมโหเราเนี่ย มันไม่ได้หายไป เวลาลูกทะเลาะกันเราก็ยังไประบายอารมณ์กับลูกอยู่เหมือนเดิม ก็ทำแบบนี้มาหลายปีแต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ความสงบสำรวมของเรามันก็มีในระดับนึงจะว่ามันไม่ได้อะไรเลยมันก็ได้ มันได้ความสงบได้ความสำรวมแต่ว่ามันไม่ได้ตัวที่จะไปรู้เท่าทันอารมณ์มันไม่ได้การทำสมาธิอ่ะ มันประมาณนี้ เวลาลูกทะเลาะกันเนี่ยนะอาจารย์ก็ ตอนที่มันยังไม่รวมพลึบเนี่ยนะได้ยินเสียงลูกทะเลาะกันแล้วไอ้ตัวเล็กก็ร้องไห้ อาจารย์ก็คิดว่ามึงมึงมึงเดี๋ยวก่อนออกสมาธิก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงคือมันทุรนทุรายมันรอเวลาไม่ไหวปกติเราเคยนั่ง อีกสองชั่วโมงเราค่อยลุกแต่พอได้ยินเสียงลูกร้องทะเลาะกันเนี่ยมันจะไม่รอ2 ชั่วโมงไง มันจะต้องมันพยายามอดทนไว้มันก็อดทนไม่ได้มันก็ต้องลุกไปนี่รับรอง ระเบิดเลยนั่นแหละคือสมาธิ แต่พอได้มาเจริญสติ ตอนแรกที่ได้มาเจริญสติก็คือเจอคลิปของอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มนี่แหละ พอได้มาเจริญสติตามอาจารย์กำพลหลวงพ่อเทียน มันเริ่มช่วงเดือนแรกนะเริ่มเห็นความสงบ เริ่มเห็นอารมณ์รุนแรงอารมณ์โกรธของตัวเองเนี่ย มันเริ่มน้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ น้อยลงจนเราเอะใจว่าเฮ้ย เราทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ ปกติเราไม่ใช่คนอย่างนี้ปกติเราจะคุมอารมณ์ไม่ได้เลย เราจะแบบ ถ้าเกลียดใครนะเวลาเราไปนั่งสมาธินะ เราจะนั่งสาปแช่งเขาจนเราเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วมันก็เริ่มเมื่อยพอเมื่อยแล้วมันก็หลับนั่นคือสมาธิที่อาจารย์ฝึกมา สำหรับของอาจารย์เป็นอย่างนี้นะแต่ของคนอื่นอาจารย์ไม่รู้ แต่พอเรามาเจริญสติปุ๊บ เราเริ่ม เห็นว่าความแรงของอารมณ์เราเนี่ยมันเริ่มลดลงเรื่อยๆ จนเรามั่นใจแล้วว่าวิธีนี้ถูกที่สุดถูกต้องที่สุดเพราะเราก็ลองมาหลายแบบแล้วแต่เราก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จคืออารมณ์ความโกรธความโมโหเรามันไม่ได้หายไปอ่ะแค่มันถูกกดไว้ชั่วคราว
อืม
แล้วพอมีอะไรมากระตุ้นมันก็เหมือนแบบ หินทับหญ้าแล้วมันก็
เด้งเลย
มันเด้งขึ้นมาแล้วมันรุนแรงมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้น
รุนแรงกว่าเดิม
สิ่งที่ทำให้อาจารย์เนี่ยเห็นชัดเจนมากที่สุดคือการเจริญสติ พอเจริญไปสักเดือนนึงมันเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ของเราเองเราจะเป็นคนเห็น แล้วพอเราพัฒนาทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ยิ่งเห็นอารมณ์เราเนี่ยมันซอฟลงซอฟลงเรื่อยๆเราถึงมั่นใจว่าทางนี้ถูกทางที่สุดคือการเจริญสตินี่แหละ
คืออาจารย์กำลังจะว่าเนี่ยไอ้สมาธิที่นั่งแบบกดเอาไว้เนี่ยมันไม่ถูกต้องใช่ไหมฮะมันเป็นแค่ ให้มันเกิดความสงบ
ใช่
ชั่วคราวแต่พอมันเลิกนั่งปุ๊บมันก็ไม่สามารถจะไปกดให้มันสงบอย่างนั้นได้ใช่ไหมฮะ
มันสงบได้ก็จริงแต่มันได้แค่ชั่วคราวแต่ขณะที่มันยังไม่รวมพลึบอย่างที่อาจารย์บอกนะ ตอนที่มันยังไม่รวมอ่ะมันก็นั่งคิดฟุ้งซ่านเกลียดคนนั้นโมโหคนนี้พรุ่งนี้จะไปเอาคืนเขายังไงเอ๊ะพูดแบบนี้คำนี้โต้ตอบเข้าไปดีไหมเฮ้ยไม่เอาเอาคำนี้ดีกว่าเฮ้ยไม่เอาเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปนะเราจะต้องเจอหน้ามันนะเราจะต้องใส่มันก่อนเลยคือเรานั่งปรุงแต่งโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วกว่ามันจะสงบแต่จนเราคิดจนเหนื่อย เนี่ยคือสมาธิ
ครับตะกี้น่าสนใจนะครับตะกี้เรื่องไอ้เกี่ยวกับนิมิตพอดีเนี่ยไอ้การปฏิบัติผมอ่ะผมไม่เคยเจอนิมิตเลย แต่อาจารย์เจอนิมิตเนี่ย อาจารย์อยากจะเตือนที่คนที่เจอนิมิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงเรื่องสีเรื่องอาจจะเจอพระพุทธเจ้าบ้างรูปน่ากลัวอะไรพวกนี้อาจารย์มีความเห็นยังไงกับตรงนี้ฮะ ว่าเรา ถ้าเกิดเราเจอมันอย่างเงี้ยครับเราจะต้องทำยังไงกับมัน
แต่ก่อนนะอาจารย์เจอนิมิตนะ
มีนิมิตอะไรบ้างครับ
อาจารย์เห็นตัวเอง นิมิตที่ถามว่ามัน ก็ไม่ได้ เลวไปทั้งหมดนะ แต่มันก็มีข้อดีข้อดีคืออาจารย์ไปเห็นนรก นิมิตที่อาจารย์ไปเห็นคือเห็นตัวเองในนรก แล้วพอเห็นตัวเองในนรกเนี่ย เห็นตัวเองอ่ะ
ทำอะไรอยู่
ปีนต้นงิ้ว
<laughs> แสดงว่าอาจารย์เนี่ยในอดีตชาติเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ปีนต้นงิ้วปีนต้นงิ้วแล้วก็ พอปีนขึ้นไปแล้วมันก็มีเหล็กอะไรสักหัวแล้วก็ถอยลงมาก็โดนแทงสุดทรมานทรกรรมสุดแบบใจจะขาดแบบ มันแบบทุรนทุรายสุดแสนจะโหดร้ายมากแล้ว พอเห็นตัวเองที่มันเป็นแบบนี้แล้วมันพอหลุดออกมาจากไอ้สมาธิอ่ะ ก็เลยปฏิญาณเลยตั้งแต่นาทีนั้น จะปฏิบัติธรรมเพื่อไม่ไปนรกเด็ดขาดเพราะว่าไม่อยากไปทรมานทรกรรมแบบนั้นมันโหดร้ายแล้วมันไม่มีความปราณีแล้วมันไม่มีเวลาหายใจหายคอเลยมันทุกข์ทรมานมากที่สุด ก็เลย พอไปเห็นนิมิตตรงนั้นน่ะก็เลยเกิด ความคิดว่าทำยังไงเราจะไม่ได้ไปจุดนั้นเราจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เราได้ไปจุดนั้นอีกเด็ดขาดเราจะไม่ไปอีก ทำยังไงก็ได้ ปฏิบัติยังไงก็ได้ให้เราได้ความเป็นพระโสดาบันให้ได้เพราะเราไม่อยากจะไปตรงนั้นแล้ว เนี่ยคือนิมิตในด้านดีนะ
ครับ
ที่อาจารย์เห็นตัวเอง แล้ว
คือด้านน่ากลัวแต่มันด้านดีครับ
เปลี่ยน ใช่เปลี่ยนความคิดที่จะทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองไปนรกก็เลยพยายามที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะให้ตัวเองอ่ะได้ความเป็นพระโสดาบันแล้วก็ไม่ต้องไปนรกเพราะว่าเราศึกษามาเราก็รู้พอรู้คร่าวๆว่า คนที่จะไม่ไปนรกก็คือเป็นพระโสดาบันแล้วเท่านั้นถึงจะไม่ไปนรก เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่อาจารย์ได้ตรงนั้น ไอ้ส่วนความทุกข์ทางโลกเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วมันเป็นทุนของมันอยู่แล้วไอ้ความทุกข์เนี่ยนะมันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่มันยังไม่สาหัสเท่ากับที่เราเนี่ยไปเจอตัวเองอยู่ในนรก
ครับ
มันก็เลยเปลี่ยนทิศทางว่ายังไงก็ช่างจะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะเร่งปฏิบัติธรรมก่อนตายเราต้องได้พระโสดาบันให้ได้ นั่งสมาธิอยู่ไปนั่งอยู่ริมน้ำบ่อยๆแล้ว มีอยู่ช่วงนึงไม่ได้ไปพอไม่ได้ไปเนี่ย ก็เห็นพญานาคเดินมาแต่ตอนแรกนะไม่รู้ว่าเป็นพญานาค เพราะว่าเขาแปลงกายมาใส่ชุดขาวเป็นผู้หญิง
ครับ
เดินเลาะริมคอริมสระมาพระอาจารย์เคยไปนั่งสมาธิตรงนั้นบ่อยๆ
ครับ
แต่พอไม่ได้ไปก็ นั่งอยู่ในห้องวันนั้นนั่งอยู่ในห้องแล้วมันก็เป็นนิมิตภาพขึ้นมาว่า มีผู้หญิงคนนึงเดินมาใส่ชุดขาวแล้วเขาว่า สวดทรงเขาเนี่ยไม่เหมือนคนไทยไม่เหมือนต่างชาติไม่เหมือนมันแบบ ผสมอะก้ำกึ่งอะ หุ่นเขาเนี่ยอรชรอ้อนแอนมากเลยนะแล้วงดงามมากผมยาวใส่ชุดขาวแล้วก็
อืม
ชุดนี่ก็ไปเหมือนชุดคนไทยไม่เหมือนชุดไหนอะมันจะเป็นผ้าแบบคล้ายๆคนจีนอะ ลุ่มๆล่ามๆหน่อยอะแต่ว่าเขางามงดงามมากแล้วก็มีสร้อยสังวาล พาดตรงเฉียงๆ อาจารย์ก็เลยมองไปแล้วก็เฮ้ยทำไมใครเนี่ยทำไมแต่งตัวแปลกๆ ทำไมแต่งตัวแบบนี้เขาเป็นใครมาจากไหนด้วยที่เรากำลัง คิดว่าเขาเป็นใครเขาก็เดินมาหาเราเรื่อยๆเดินมาหาเราเรื่อยๆเรากำลังคิดว่าเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมแต่งตัวแบบนี้เราไม่เคยเห็น เกิดมาเราไม่เคยเห็นคนแต่งตัวแบบนี้เราก็งงๆพอเรางงเขาก็เดินไปในน้ำแล้วก็กลายร่างเป็นพญานาคแล้วก็ถอยหลังลงไปในน้ำ แล้วก็ตานี้แดงมากแดงแป๊ดเลย พญานาคตัวนี้นะมันจะสีออกน้ำตาลน้ำตาล เกล็ดอ่ะมันจะเป็นเกล็ดมันอ่ะจะงดงามมากแล้วก็ ผิวมันน้ำตาลแต่ว่ามันออกเงาเงาอ่ะเงาเงาอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ คือนิมิตที่เห็นก็คือ เห็นแล้วตกใจกลัวมากแล้วก็ตอนนั้นคือเรายังไม่ได้บรรลุธรรมเรายังมีความกลัวอยู่ อันนั้นคือตอนที่ไปเห็นนิมิตนะตอนที่ยังไม่ได้ฝึกเจริญสติคือที่ไปเห็นนิมิตเห็นหลายอย่างมากมันก็ทำให้ เราเอามาพิจารณาได้นะ คือเราเห็นว่า สิ่งที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นสิ่งที่เราไม่ได้คิดไปก่อนเราก็สามารถ ไปเห็นมันได้แล้วก็พญานาคตัวจริงๆมันเป็นอย่างนี้เหรอ ตอนที่เรา เป็นเนี่ยเราไม่เคยเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยแต่อยู่เราไปเห็นแล้วก็เอ้ย มันก็งงๆอ่ะ นั่นแหละมันนิมิตหลายอย่างมากจนแบบ ตอนนั้นเราก็หลงว่าเราเนี่ยเก่งอ่ะเอาง่ายคือเราคิดว่าเราเนี่ยเก่งเพราะว่าเราเห็นเยอะแยะไปหมดเราคิดว่าเราเก่ง เขาเรียกว่าหลงนิมิต
ครับ
คือตอนนั้นเราตอนที่เราหลงนะเราก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าเราหลง
อย่างเงี้ยถ้าเกิดเจอนิมิตต่างๆอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดว่าจะเตือนให้กับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย จะเตือนยังไงดีครับ ว่าอย่าไปหลงเลยหรือยังไงหรือต้องวางจิตวางใจยังไงกรณีเห็นนิมิตเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแสงมีเห็นพญานาคเห็นเทวดาอะไรพวกนี้เราจะต้องทำไงกับมัน
ใหม่ๆทุกคนต้องเป็นหมดต้องเหมือนอาจารย์นี่แหละ
มันเหมือนกับชอบใช่ไหมชอบ
ชอบเพราะว่า
เออมันเหมือนอิทธิฤทธิ์
กูเก่ง
ใช่
กูเก่งโหกูนี่เลิศกูนี่ประเสริฐกูนี่เหนือกว่าคนอื่น ทุกคนจะต้องเป็นหมดเพราะว่าทุกคนก็คือปุถุชนทุกคนมีสิทธิ์ลุ่มหลงได้อะไรก็ตามที่เราไม่เคยเจอที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยเราเห็นครั้งแรกเราจะตื่นตาตื่นใจ
ครับ
จนกว่าเราจะเห็นจนเบื่อ เห็นจนเบื่อบางคนอาจจะใช้เวลาเป็น10 ปี20 ปี30 ปีจนเห็นจนเบื่อแล้วจะเปลี่ยนมาเป็นวิปัสสนาก็คือมาพิจารณาธรรมแทน อันนั้นก็เป็นอีกคนกลุ่มหนึ่งแต่อีกคนกลุ่มหนึ่งยังคนประเภทนึงแต่ยังคนประเภทของอาจารย์นะ คือพอเห็นตัวเองในนรกนั่นแหละมันเลยเปลี่ยนทิศทางเลยไม่เอาแล้วว่าทำยังไงปฏิบัติยังไงถึงจะบรรลุธรรมได้ ตอนอาจารย์อยู่ธรรมกายเนี่ยนะ คนที่นั่งสมาธิสายธรรมกายเนี่ยเขาก็จะไปเห็น สวรรค์เนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องแบบงดงามแต่สายป่าเนี่ยเขาก็จะ นั่งสมาธิไปเห็นนิมิตไปเห็นสวรรค์ที่แบบนางฟ้าไม่ได้ใส่ชุดชั้นในอย่างเงี้ย แล้วก็คือ จริงๆแล้วมันเป็นแบบไหนกันแน่อันนี้เราก็ไม่รู้จะเป็นแบบของสายป่าหรือเป็นของแบบธรรมกายเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะมาจากส่วนที่เราอ่ะจำได้และหมายรู้ก็คือเราเนี่ยเคยเป็นสัญญาเดิมของเราเราเคยจินตนาการแบบนี้เราเห็นภาพแบบนี้พอเรานั่งไปเราก็จะเห็นแบบนี้พอเราถูกจินตนาการถูกสอนถูกสื่อให้สื่อมาให้เราเห็นแบบนี้ภาพแบบนี้เสียงแบบนี้ รูปลักษณ์แบบนี้เราสื่อแบบนี้แล้วเรานั่งสมาธิไปมันก็จะเห็นแบบนี้ซึ่งวัดป่ากับวัดบ้านเนี่ย ก็จะเห็นต่างกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งอาจจะมาจากสัญญาการจำได้และหมายรู้ที่ถูกสอนที่ถูก ให้เราเห็นให้เราได้ เขาเรียกอะไรอะพร่ำสอนเรามาหรือใส่ข้อมูลมาให้เราแบบเนี้ยเราก็จะจำภาพเนี้ย
คืออาจารย์นี่ฝึกมากี่ปีละ
กี่ปีหมายถึงตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มจุดแรกเลยแล้วก็ จากนั้นมา
โอ้โห
เอาประมาณก็ได้10 20 ปีหรือ30 ปี
ทำสมาธิมามันก็ หลายปีเนาะตั้งแต่เริ่มเรียนรู้เรื่องสมาธิมามันก็หลายปีอยู่ถ้ารวบรวมได้ประมาณ8 ปี
8 ปีใช่ไหม
8 ปี 8 ปี9 ปีแหละประมาณนั้นแหละ แล้วก็มาฝึกเจริญสติเนี่ยแค่ปีเดียว
ปีเดียว อาจารย์เนี่ยกำลังจะเทียบว่าถ้าเกิดเจริญสติมันจะเห็นผลได้ดีกว่าและเร็วกว่าเยอะเลยใช่ไหม
ใช่เพราะสมาธิเนี่ยมันไปวน
นี่เท่ากับ มันเหมือนกับหินทับหญ้าที่เขาว่าใช่ไหมหญ้า
มันไปวนอยู่อย่างนั้นเนี่ย เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นมันก็วนเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย
แล้วกิเลสไม่ลงด้วยกิเลสไม่ลงด้วยมีความโมโหอะไรก็ ก็บันดาลโทสะ มากกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำมันสงบแค่ตอนเรารวมพลึบเข้าฌานแค่นั้นเอง
หนักกว่าเดิมด้วย ครับ
มันสงบแค่ตอนนั้นอันนี้คือสมาธิ แล้วก็ถ้าเจริญสติเนี่ยจริงๆอาจารย์ก็เจริญสติแค่ ปีกว่าๆนั่นแหละ
อาจารย์ช่วยเล่าสภาวะหน่อยนะครับสภาวะของอาจารย์ณปัจจุบันที่ว่ามันเคลียร์ทุกอย่างเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธแล้วเนี่ย อาจารย์ช่วยอธิบายสภาวะหน่อยนึงครับว่ามันยังไง มันเป็นลักษณะไงมันมีความสุขยังไงอะไรยังไง สภาวะมันไม่ยึดยังไงอะไร
สภาวะปัจจุบัน
ใช่ครับ
สภาวะปัจจุบันน่ะเหรอ มันจะอธิบายมันอธิบายยากนะเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันอธิบายยากเพราะว่า มันไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่รู้จะอธิบายยังไงมันไม่รู้จะหยิบเอาตรงไหนมาอธิบายเพราะว่า เอารวมๆเลยคือเราไม่มีความทุกข์อ่ะเพราะว่า
อ๋อก็คือไม่ทุกข์แล้ว
มันไม่รู้จะเอาอะไรมาทุกข์อ่ะแล้วก็
ครับ
ความสุขก็หาไม่ได้ มันไม่มีความสุขเลย จากที่เคยแบบ สมมติว่ามีคน จะบอกว่า เดี๋ยววันนั้นวันนี้นะจะพาไป เที่ยวนะวันนั้นวันนี้จะพาไปกินของอร่อยนะอย่างเงี้ย จะพาไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้นะเราก็จะมีความตื่นเต้นสมัยที่เราเป็นปุถุชนนะเราจะตื่นเต้นว่าเราได้จะไปเที่ยวที่เราอยากไปได้กินของที่เราอยากกินอะไรมันก็จะมีความตื่นเต้นไว้รอใช่ไหมมันก็จะปรุงแต่งที่ตรงนั้นเป็นยังไงที่ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ไหมมันสวยไหมอะไรไหมเราก็คือจะปรุงแต่งไปรอมันอะ แต่ว่าณขณะปัจจุบันคือ มันฟังแล้วมันก็จบเลยอะ คือมันไม่มีการปรุงแต่งไว้ล่วงหน้าการปรุงแต่งล่วงหน้าจะไม่มี แล้วก็ แม้แต่ตอนที่อาจารย์จะพูดเนี่ยก็คือมันไม่มีการปรุงแต่งมา ไม่มีการปรุงแต่งมาไว้รออะคือบทจะพูดมันก็พูดออกมาได้
ไม่ทำเฉพาะหน้า
พอพูดจบแล้วมันก็ลืมเลย มันไม่มีว่าพูดจบแล้วต้องเอาไปคิดต่อ เอาไปปรุงต่อมันจะไม่มีคือมันพูดแล้วมันก็จบเลยตรงนี้เลย เพราะฉะนั้น เรื่องของสภาวะของอารมณ์เนี่ยมันอธิบายกันยาก มันก็ไม่ต่างจากที่เราเนี่ย เราหิวข้าวอ่ะ ถ้าเราหิวข้าวเสร็จแล้วเรากินข้าวอิ่ม เราก็รู้ของเราคนเดียวหิวเราก็รู้อาการของตัวเอง อิ่มเราก็รู้อาการของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขายังไม่ถึงเวลาหิวเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ว่าหิวเป็นยังไง คือมันอธิบายยากเรื่องพวกนี้มันจะต้องให้เขาน่ะได้ประสบพบเจอกับตัวเองเท่านั้น
คือมันเป็นเรื่องปัจจตังรู้เฉพาะตัวใช่ไหมครับ
มันจะมีคำตอบในตัวแล้วแต่ละคนเนี่ยก็คือไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าหลายๆครูบาอาจารย์จะบอกว่า ยังสอนให้ปฏิบัติธรรมแม้แต่สอนปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าว่าแต่สภาวะอารมณ์เลยแม้แต่การสอนให้ปฏิบัติธรรมเนี่ยครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็บอกว่าเฮ้ยของเขาดีที่สุดของเขาเท่านั้นวิธีนี้เท่านั้นถึงจะถูกแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นวิธีไหนก็ได้
ครับ
สมมุติว่าเราจะข้ามแม่น้ำไปสัก สักที่หนึ่งอ่ะ ไม่ว่าเราจะข้ามพายเรือข้ามไปก็ได้ ต่อแพข้ามก็ได้ ว่ายน้ำข้ามก็ได้ เราอ่ะ ใช้ความสามารถใช้สิ่งที่ตัวเอง คุ้นชินคุ้นเคยเนี่ยอย่างสมมติเราว่ายน้ำเก่งเราก็ว่ายข้ามได้ไอ้คนว่ายไม่เป็นก็ต้องหัด ต่อแพหรือหาเรือมาเพื่อข้ามฟาก มันไม่เกี่ยวกันเลยว่าจะต้องเป็นวิธีตายตัวแม้แต่การบรรลุธรรมแล้วเนี่ยแต่ละคนก็พูดไม่ตรงกันเพราะว่า มันรู้ใครรู้มันอ่ะมันไม่สามารถที่จะมาอธิบายแล้วให้เขามา เข้าใจว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น มันมีความแตกต่างของมันอยู่ มันจะต้องเป็นผู้ที่ประสบเองรู้เองเห็นเอง อันนี้ไม่อธิบายไม่ได้ 100% หรอกแค่ให้รู้ว่ามันสิ้นทุกข์ไปแล้วทุกข์มันไม่มีแล้ว เพราะตัวเราของเรามันหายไปแล้วจากโลกใบนี้มันไม่มีแล้ว มันก็ไม่มีผู้ทุกข์ไม่มีผู้สุขมันก็มีแค่ธาตุสี่ที่มันอาศัยโลกใบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายก็แค่นั้นเอง
คือมันก็ลักษณะมันก็เหมือนแล้วมันว่างจากตัวเราใช่ไหมฮะพอไม่มีตัวเราปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีใครจะมาทุกข์
ใช่
เพราะมันสิ้นจากตัวเราแล้ว
ใช่ นั่นแหละ
อันดับแรกนะฮะ
นิพพานอะ สมัยก่อนที่อาจารย์ยังไม่รู้ธรรมเห็นธรรมยังไม่เข้าใจธรรมยังไม่บรรลุธรรมเอาง่ายๆเราคิดว่านิพพานนะมันต้องมีที่ให้เราไป
เมือง อ๋อมัน
แล้วให้เราไปอยู่
ครับ
ให้เราไปอยู่ให้เราไปอาศัยอยู่ที่ตรงนั้น เป็นสวรรค์ชั้นหนึ่งหรือเป็นจุดจุดหนึ่งเป็น อะไรที่นึงที่เราจะต้องได้ไปตรงนั้นอันนั้นคือความเข้าใจของอาจารย์ในสมัยที่ตัวเองยังไม่รู้ธรรมไม่ได้บรรลุธรรม เข้าใจแบบนั้นอาจารย์ก็ถูกสอนมาว่านิพพานเป็นเมืองแก้ว นิพพานเป็นเมืองแก้วแล้ว เครื่องประดับอะไรเป็นแก้วทุกอย่างเป็นแก้วตัวเองก็เป็นแก้วก็เลยมีข้อกังขามีข้อสงสัยว่า เราจะเคลื่อนที่ยังไงเวลานอนจะไม่ทับแก้วหรือว่าจะอะไร มันเป็นแก้วทั้งตัวมันจะไม่แข็งหรือว่าเตียงเป็นแก้วหรือเปล่าไอ้อะไรมันเป็นแก้วหมดเหรอเขาบอกว่ามันเป็นแก้วหมดแล้วเวลานอนเราจะไม่เจ็บหรือเราจะเคลื่อนย้ายตัวยังไงเราต้องขี้ไหมเราต้องกินไหมคือมันมีคำถามเยอะแยะ
อืม
ที่เราจะเป็นแก้วไหมอะไรไหมคือมันมีคำถามเยอะแต่มันไม่กล้าถามใครเพราะว่าถามไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าเอามันก็เก็บข้อสงสัยไปอย่างนั้นจนกระทั่งตัวเองมาบรรลุธรรมเองถึงได้รู้ว่า นิพพาน มันแบบโอ้ มันร้องแบบนี้นะ คือนิพพานคำว่านิพพานคนอาจจะเข้าใจกันไปต่างๆนานา แต่ความเป็นจริงคือนิพพานคือหมดภพให้ไป ไม่มีภพไม่มีที่ให้เราไป ไม่มีที่ให้เราไปอยู่ไม่มีที่ให้เราไปเลย มันเป็นสภาวะที่ไม่มีภพให้ไปเกิด แล้วไม่ต้องรอให้ตายไม่ต้องรอให้ตายแล้วค่อยไปเห็นแต่มันเห็นขณะปัจจุบันนี้เลยคือ มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรคือมันว่างจากตัวเรา มันว่างแบบ มันต้อง ว่างจริงๆอะว่างจนถึงจุดหนึ่งเราจะเข้าใจว่า เอามันไม่มีอะไรแล้วเหรอคือ กิเลสชั้นละเอียดเนี่ยเราชำระมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมีอยู่วันนึง เราได้เจอความจริงอันสูงสุดเราถึงรู้ว่า ในขณะที่หมดตัว กูของกูหรือตัวเราของเราแบบ 100% มันนิพพานอยู่แล้ว
อ๋อ
มันมีนิพพานของมันอยู่แล้วนิพพานคือจิตที่มันไม่มีภพให้ไป
อ๋อสาธุ
นั่นเรียกว่านิพพาน
สาธุ
มันสงบมัน ไม่มีอะไรที่จะเอามาพูดอ่ะมันอธิบายยากมันอธิบายไม่ได้
ครับ มันไม่มีคำพูดไม่มีคำพูดแล้ว
มันไม่มีคำพูด แล้วมันก็จะเอาอะไรมาอธิบายมันไม่รู้จะหยิบเอาแง่มุมไหนมาอธิบายคือ มันอธิบายไม่ได้การอธิบายก็คือการปรุงแต่งมาเพื่ออธิบายเพื่อให้เขาเข้าใจแต่เขาคนฟังอ่ะมันก็ไม่ได้เข้าใจไง
มัน มันใช่ครับ
คนฟังมันก็เอาไปปรุงแต่งต่อเพราะฉะนั้นการ
ก็ยังไม่เห็น ก็ยังไม่เห็น
อธิบายสภาวะของนิพพานเนี่ยมันเป็นการเราเนี่ย เอาไปหยิบเอามุมนั้นดีไหมเอาแง่นี้ดีไหมเอาซอกเอามุมตรงไหนดีที่จะอธิบายพอที่จะให้เขาเนี่ยเข้าใจสภาวะตรงนี้ได้แต่มันไม่สามารถความเป็นจริงสภาวะของนิพพานไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลย
แหมครับ
แต่คนก็อยากรู้กันจังก็พยายามถามแล้วก็พยายามที่จะ เอ๊ะเราจะเอา แง่มุมไหนมาอธิบายให้เขาเข้าใจดีพอเราเอาแง่มุมนี้มาอธิบายเขาก็คิดไปต่างๆนานาปรุงแต่งไปตามจินตนาการของคนที่มันยังไม่เห็นน่ะ
อืมครับ
พอเราหยิบเอาแง่มุมนี้มาอธิบายก็ปรุงแต่งไปอีกเป็นขั้นเป็นตอนตามคนที่มันไม่เห็นมันก็อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่ต่างจากเราสมัยก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นสภาวะของนิพพานเนี่ย ทุกคนไปถึงจุดนั้นได้ทุกคนแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ไหนมันอยู่ข้างในตัวเรานี่แหละมันไม่ได้เป็นเมืองมันไม่ได้มีที่อื่นมันไม่มีภพแค่นั้นเอง มันสิ้นความเป็นเราแบบ 100% นั่นเรียกว่าสภาวะของนิพพานมันอยู่ในตัวเรานี่แหละมันไม่ได้อยู่ไหนอย่าไปเชื่อใครว่ามันอยู่ที่อื่น
ครับ
ถ้าเราเจอมันแล้วเราถึงจะรู้ว่าอ๋อที่แท้มันไม่ได้อยู่ไหนมันอยู่ข้างในตัวเรา แล้วมันก็นิพพานได้ตั้งแต่เรายังไม่ตายไม่ใช่ว่ารอให้ตายแล้วค่อยไปนิพพานจะไปไหนอะตายแล้วจะไปไหนถามหน่อยมันไม่มีที่ไปจะไปไหนมันไม่มีที่ให้ไป
<laughs> คือมันหมดภพแล้วใช่ไหมฮะก็เลยไม่มีที่ไปแล้ว
ใช่มันไม่มีที่ให้ไปแล้วจะไปไหน จะไปได้อยู่มันก็มีภพอยู่สิมันไปไม่ได้แล้วมันไม่มีที่ให้ไป
คือมันสุด
คำว่าไม่มีที่ให้ไป ก็คือไม่มีอะไรให้ไป
มันสุดแล้วเดินจนสุด
ไม่มีที่ให้ไปแล้วมันไปไม่ได้แล้ว
อืมขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาแชร์
นี่แหละ เสียงไม่มีแล้วแหละพูดไปเยอะเสียงไม่มีถึงบอกว่า